สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศีกันอีกครั้งนึงนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงภาพรวมประจำปี 2568 ซึ่งเราจะดูที่ดาวใหญ่ๆ ที่ก็จะย้ายกันในปีหน้าเนี่ย ก็จะมีดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ ดาวพระราหูที่เขาจะย้ายราศีกันนะคะ เราจะใช้ดูในภาพใหญ่ๆของประจำปี ส่วนดาวเล็กๆเนี่ยที่จะย้ายเนี่ยเราไปดูในภาพรายเดือนว่ามีเรื่องอะไรบ้างในรายเดือนที่ดาวดวงเล็กเนี่ยย้ายไปอยู่ตำแหน่งนั้นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่า ในภาพรวมของ ปี 2018 นี่เป็นยังไงบ้าง อันนี้พูดง่ายๆว่านะคะ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย ก็ ในที่ถามว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคือปี 2017 เนี่ย ถ้าใครพบกับ สิ่งที่ไม่สมหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว สุขภาพ ขอให้ทิ้งไว้ ในปี 2017 ให้หมดค่ะ และพอปี 2018 เนี่ย ให้เริ่มต้นใหม่กับทุกสิ่ง รวมถึงความคิดต่างๆของเราเนี่ย คิดในเรื่องดีๆ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ แล้วทำไปทีละขั้นตอน ไม่ต้องรีบร้อน ให้ใช้ความวิริยะอุตสาหะ ความขยัน ความอดทนให้เต็มที่ คุณน่ะจะประสบความสำเร็จกันทุกคนในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ แต่ทีเนี้ยจะสำเร็จช้า สำเร็จเร็ว ก็อยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนอีก ว่า ดาว สุภะของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งอะไรในทางโหราศาสตร์นะคะ คือให้คุณตั้งใจทำกันให้ดีๆนะ คิดว่าทุกคนทำกันได้ ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพเหมือนกันหมดนะคะ ไม่มีใครเก่งจาก ท้องคุณแม่มาตั้งแต่เกิด ทุกคนมาเรียนรู้ข้างนอกกันหมด มาพัฒนาตัวเองให้มีความรู้เยอะ นะคิดว่าทุกคนน่ะสามารถทำกันได้ แต่สำคัญคือทุกคนอย่าท้อไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตาม สิ่งใดที่มันถูก เรียกว่า พลัดพรากไปจากเราอ่ะ สิ่งนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่ของเราก็ได้ เราต้องเดินหน้ากันต่อไป เพราะชีวิตเนี่ยยังยาวไกลอยู่นะคะ ของแต่ละคนนะคะ ก็ในปี 2018 เนี่ย ก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยจงมีความสุข มีความเจริญในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน ความรักและครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรง และสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตเนี่ย อย่าลืมเรื่องการทำบุญกุศลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคิดดี พูดดี ทำดี การดูแลบุพการีของคุณเองอะนะมองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยพลิกเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้นะคะ เพราะอะไรอ่ะ การทำบุญเนี่ยมีอยู่รอบตัวเราเลยแหละ เราจะหยิบยกเรื่องการทำบุญแบบไหนขึ้นมาก็ได้บางคน เรื่องของการเงินไม่พร้อม ไม่จำเป็นค่ะ การทำบุญน่ะ ทำบุญแบบไม่ต้องใช้เงินก็ได้ มี การสวดมนต์ไงคะ การนั่งสมาธิ แม้กระทั่งการที่คุณอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณเอง คุณก็ดูแลท่านได้ โดยที่ หาข้าวหาน้ำหาปลาให้ท่านทาน หรือหาหยูกหายาให้ท่านทานก็ได้ แม้กระทั่งพูดดีกับคุณพ่อคุณแม่ นี่ก็เป็นบุญส่วนหนึ่งเหมือนกัน หรือบางคนไม่ได้อยู่คุณพ่อคุณแม่ คุณมี แรงไม่มีเงินแต่มีกำลังแรงกายเราเนี่ย ไปกวาดลานวัดก็ได้ค่ะ ก็เป็นบุญ ไปล้างห้องน้ำให้วัดก็ได้ ก็เป็นบุญเหมือนกันนะถึงบอกว่าบุญน่ะอยู่รอบตัวเราแหละ แต่เราอ่ะจะหยิบยกเรื่องไหนขึ้นมาเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ฝากไปนะ ทีนี้เราดูว่าในภาพรวมของปี 2018 เนี่ย ราศีพิจิกเป็นไงบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวพระราหูก่อนเห็นไหมคะ ดาวพระราหูเนี่ย วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 5 พฤษภาคมเนี่ย 2018 เนี่ย ยังอยู่ที่ ตำแหน่งปุตตะคุณ <coughs> ขอโทษนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุอยู่ในปุตตะเนี่ยเขาบอกว่า ในช่วงอีก 4 เดือนเนี่ย 4 เดือน คนในครอบครัวก็ยังมีการ ช่วยเหลือดูแลบุตรหลานบริวารให้คนเองก็ได้ หรือบางคนมีการทำธุรกิจ อะไรกันในครอบครัวเกิดขึ้น บางคนมีการซื้อขายบ้านรถที่ดินที่ทำงานเกิดขึ้นด้วย หรือบางคนคนในครอบครัวเนี่ย มีการเดินทางบ่อยก็ได้ หรือบางคนน่ะอาจจะมีการนำบ้านมาใช้ในการขายของออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่ทุกคนก็ต้องรู้ว่าสิ่งต่างๆที่คนทำเนี่ย จะเกิด ได้เรียกว่าได้ปริมาณมากน้อย ไม่เท่ากันนะ เราต้องรู้ว่าพระราหูของคุณน่ะในพื้นชะตาเดิม อยู่ในเรือนอะไรอีก ได้ตำแหน่งอะไรทางโหราศาสตร์อีก สมมติ บางคนน่ะดาวพระราหูเขาไปอยู่ในเรือนของ เขาเรียกว่า เป็นเกษตรสมมุติเป็นเกษตรเนี่ย ถ้าคุณขายบ้านน่ะนะคิดว่าคุณขายบ้านได้ราคาที่ดี นี่ต้องดูแบบนี้นะ แต่ถ้าคุณ ดาวพระราหูคุณไปอยู่ในเรือน มรณะหรืออริลักษณะเนี้ย คุณขายบ้านเนี่ยคุณอาจจะได้ไม่ตาม เป้าหมายที่คุณต้องการก็ได้ อาจมีการ ขอ ลดราคาอะไรกันประมาณนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือต้องไปดูนะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง และพอวันที่ 5 พฤษภาคม ดาวพระราหูคุณ อยู่ตำแหน่งตัวเองเป็นเกษตรได้ตำแหน่งปกิณกะโชค ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2018 เป็นระยะเวลา 1 ปีครึ่ง ใน 1 ปีครึ่งเนี่ย ดาวเป็นดาวพันธุใช่ไหมคะ พันธุอยู่ในพันธุ แสดงว่าตัวคุณเนี่ย จะมีความมั่นคงเกิดขึ้น มีฐานะดีมากน้อยไม่เท่ากัน แบบที่ยกตัวอย่างแค่ เป็นมหาอุดหรือเป็น เกษตรอะไรก็ว่าไป แล้วบางคนก็จะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเกิดขึ้น บางคนก็อาจจะมีการ บางคนก็สามารถที่จะกู้เงินมาซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินได้เหมือนกัน บางคนก็อาจจะเป็นที่รักของครอบครัวคุณอะเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่ หรือบางคนนะ พี่น้องเนี่ย อาจจะมีการมาเบียดเบียนตัวคุณเองเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนน่ะจะหาที่ทำมาหากินเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย ก็แบบที่บอกแล้วว่า อย่างเงี้ยก็ต้องดูว่า ดาวพระราหูในพื้นชะตาเดิมคุณเนี่ยอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศไหม ถ้าอยู่เป็นเรือนอย่างนี้หรือเป็นประเป็นนิดปุ๊บเนี่ย การหาบ้านบางครั้งการหาบ้านหรือที่ทำมาหากินค่อนข้างที่จะลำบาก มีปัญหา มีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นก็ได้ นะถึงบอกว่ามันต้องไปดูประกอบกับ ดาวพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนอีก แต่นี่คือไปดูแค่ดาวจร ซึ่งดาวจรอยู่ในตำแหน่งที่ดี อันนี้ก็ต้องไปดูนะคะ ว่าสมมติบางคนอาจจะมีการซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรเพิ่มในช่วงเนี้ย อาจจะเป็นบางคนซื้อเงินสดก็ได้ บางคนซื้อเป็นเงินผ่อนก็ได้ หรือซื้อรถมือสองรถมือใหม่ก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูว่าบริบทชีวิตของแต่ละคนน่ะ เป็นยังไง ประกอบด้วยฐานะทางการเงินคุณอีกใช่ไหมคะ อันนี้ก็ต้องดูเรื่องของ หลัก ชีวิตจริงของแต่ละคนด้วยนะนึกดูไป แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าในเรื่องของ เพราะว่า พระราหูเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งที่รุ่มหลงมัวเมาเกิดขึ้นได้ นะเรื่องของก็ในเรื่องของพวกออนไลน์หรือการลงทุนต่างๆ คุณเองก็ต้องระมัดระวังกันให้ดี มันอาจจะมีเกณฑ์ถูก พูดจาหลอกลวงได้นะคะ อันนี้ ต้อง แต่ละคนก็ต้องดูกันดีๆนะ เวลาติดต่อพวกเนี่ยการซื้อขายบ้านรถ ในพวกสื่อออนไลน์นะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ ทีนี้ดูที่ดาวพฤษฎีกันบ้าง ดาวพฤษฎีของคุณเองอะ อยู่ในเรือนปัตตนิคุณอะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงที่ 13 พฤษภาคม ปี 2018 เป็นดาวเจริญกดุมภะกับปุตตะอยู่ในเรือนปัตตนิ ก็บอกว่า ตัวคุณเนี่ยจะให้คู่ครองดูแลทรัพย์สิน ให้ เป็นบางส่วนก็ได้ หรือบางคนก็ให้ดูแลทั้งหมดเลยก็ได้ แต่มันก็อยู่ที่ดาวพฤษฎีของแต่ละคนน่ะ ในพื้นชะตาเดิมเป็นตำแหน่งอะไรอีกนะคะ อันนี้นะดูแค่ดาวจรนะ อันนี้ต้องบอกไปหน่อยหนึ่ง หรือบางคนน่ะจะนำเงินไปช่วยเหลือคู่ครองคุณเอง ญาติของคู่ครองคุณเองก็ได้ หรือ การเงินของคุณเนี่ยจะไปอยู่กับหุ้นส่วนก็ได้ หรืออยู่ที่การลงทุนก็ได้ หรือการติดต่อสารต่างๆ มีการซื้อมาขายไปเกิดขึ้น หรือบางคนน่ะคู่ครองของคุณเองอ่ะอาจจะมีเงินเข้ามาก็ได้ อันนี้คือก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะ ในคนที่มีเขาเรียก คนที่มีคู่อ่ะ ทีนี้ปุตตะปัตตนิคนมีคู่ บุตรบริวาร ถ้าคุณมีบุตรลูกหลานคุณเนี่ยจะดูแล ครอบครัวคุณเอง และจะเชื่อฟังคู่ครองของคุณ มากน้อยไม่เท่ากันนะคะ เพราะยังต้องบอกว่าต้องดูที่ดาวพฤหัสบดีในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนด้วย หรือตัวคู่ครองคุณเองอ่ะอาจจะมีนิสัยเด็กๆ มีนิสัยขี้เล่นก็ได้ เอาแต่ใจตัวเองก็ได้ หรือ อาจจะมีการ ขี้น้อยใจก็ได้เหมือนกัน แต่ที่เรามองในมุมโสด คนโสดเนี่ยน่าคิดว่าคุณอาจจะเจอคนที่จากพวกการสื่อสารออนไลน์ต่างๆ การเดินทางต่างๆ เป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถ พอก็เรียกว่า มีเงินมากน้อย ที่คุณเจอเนี่ยอาจจะมีเงินมากน้อยไม่เท่ากัน มีความรู้มากน้อยก็ไม่เท่ากัน และอย่างหนึ่งว่าอาจจะเป็นคนอายุน้อยก็ได้ แต่ที่นี่มองคนโสดอะบางทีไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักใช่ไหม อาจจะเป็นหุ้นส่วนก็ได้นะคะ อันนี้ต้องไปแยกแยะกันดีๆเนาะ ทีเนี้ยอย่าลืมว่าดาวพฤหัสบดีเองอะพักองศาตั้งแต่ที่ 3 ตุลาคมจนถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 นักก็รู้ว่า ในแต่ละคนของชาวราศีพิจิกเนี่ยมีเรื่องอะไรกันอยู่ ถ้ามีเรื่องการดำเนินการต่างๆ หรือมีเรื่องอะไรกับ เรียกว่า กับคู่ครองคุณเองอะไรอย่างเงี้ย นักคิดว่าการดำเนินการต่างๆมันมีการช้าไปบ้าง ไม่ตรงตาม ที่คุณ กำหนดไว้ เดี๋ยวพอวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ย พอดาวเดินหน้าเนี่ย สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆขยับเขยื้อนเคลื่อนไขต่อไปนะคะ พอวันที่ 13 พฤษภาคมเนี่ย ดาวพฤหัสบดีคุณเนี่ยย้ายมาอยู่ในเรือนของมรณะ เป็นประเกษตร ประก็คือ ดาวพฤหัสบดีตรงเนี้ย ไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ 100% เต็ม คืออะไร กดุมภะไปอยู่ในเรือนมรณะ คุณจะมีค่าใช้จ่าย เกิดจากการเดินทางเกิดขึ้น ค่าใช้จ่ายเรื่องของรักษาสุขภาพ ต่างๆ เงินค่าประกันก็ได้นะ หรือบางคนน่ะมีเหตุต้องเสียเงิน เพราะไปดูแลคนอื่น ก็ต้องรู้ว่ามีคนอยู่ในความดูแลของคุณไหม อันเนี้ย หรือสัตว์เขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงคุณไม่สบายหรือเปล่า คุณมีเกณฑ์ต้องเสียเงิน ก็มองว่าแต่ละคนเนี่ยจะเสียเงินในเรื่องอะไรเนี่ยก็ต้องดูนะ เพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ให้ระวังเรื่องของ กระเป๋าสตางค์หาย หรือบางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่พกกระเป๋าสตางค์ก็ได้ ทีนี้ก็เลยบอกว่าถ้าใครที่พกกระเป๋าสตางค์เนี่ยน้าเลยบอกว่าแบ่งไว้หลายๆที่หน่อยนะ เผื่อเวลาถ้ามันหายขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็จะมีอีกส่วนอยู่ในอีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ หรือบางคนน่ะ มีเกณฑ์ที่ได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนแล้วได้มรดกก็ได้นะ แต่ที่นี่มองว่า ก็ต้องดูว่า หน้างานของแต่ละคน บริบทเป็นยังไง อย่างที่กรณีที่ว่าได้จากเงินต่างถิ่นต่างแดนคุณก็ต้องดูว่าคุณมีธุรกิจไหมต่างประเทศ คุณทำสื่อออนไลน์ไหม เพราะสื่อออนไลน์คือได้เงินจากต่างประเทศอยู่แล้ว มีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศไหม ต่างถิ่นต่างแดน คือพูดง่ายๆหมดว่าอาจจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้นะ มันไม่จำเป็นต้องต่างประเทศ เพราะต่างถิ่นต่างแดนคือ คนละพื้นที่กับคุณอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องไปดูตรงนั้นด้วยนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะอยู่ตำแหน่งนี้เป็นระยะเวลา1ปีนะ 1 ปีเนี้ย และทีนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะอยู่เรือนมรณะ อ้าว มรณะเรามองมุมบวกก่อน มุมบวกนี่ก็หมายถึงว่าอะไร การเปลี่ยนแปลง การเดินทางต่างถิ่นต่างแดน มีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้น ก็คือบุตรบริวารคุณเอง หรือโปรเจกต์คุณเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหม มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นไหม มีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นไหม เนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะคะ ต้องไปดูที่ การดำเนินชีวิตของแต่ละคนด้วยนะ ว่าบุตรหลานคุณยังไงอะไรเงี้ย แล้วคุณบุตรหลานคุณอยู่ในช่วงอายุแบบไหนด้วย แต่ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย มรณะก็คือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ บุตรบริวารเราเองอะถ้ามันรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วย ถ้ายกตัวอย่างสมมติสัตว์เลี้ยงคุณเองเนี่ย มรณะคือคนอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย ที่จะเป็นปัญหา หรือคือสัตว์เลี้ยงเราอย่างเช่น บางทีเราปล่อย สุนัขเราออกไปข้างนอก ปล่อยก็ไปปล่อยปกติที่คุณควรปล่อยอ่ะ อยู่ดีๆ สุนัขเราอาจจะไปกัดคนอื่นเขาก็ได้ หรือเกิดเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเช่น สุนัขคุณอาจจะไปทะเลาะกับสุนัขคนอื่นก็ได้ ไปกัดกับสุนัขด้วยกันเองก็ได้ คือมันมองได้หลายมุมมอง ก็ต้องดูว่าในช่วงนี้เราเคยปล่อยสุนัขออกไปข้างนอกไหม ถ้าเคยปล่อยในระยะเวลา1ปีเนี่ย เราเองก็ควรใส่สายจูง พาเขาไป ปัสสาวะอะไรข้างนอกเนี่ย จูงเข้าไป มันก็เป็นทางที่ป้องกันปัญหาได้เหมือนกันนะ อยู่1ปีเนี่ยแหละของแต่ละคนหรือสัตว์เลี้ยงเราไม่สบายก็ได้ค่ะ อันนี้ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะว่า เป็นเรื่องยังไงบ้าง เป็นเรื่องสัตว์เลี้ยง หรือเรื่องของบุตรบริวารคุณเองนั่นแหละ หรือโปรเจกต์ต่างๆคุณเอง แต่น้ามองอย่างนี้ว่า ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ยังไงอ่ะคุณจะได้รับความช่วยเหลือ มีคนให้คำปรึกษา มี เพราะว่าอะไร ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนพุธ ไม่ได้อยู่ในเรือนคู่ขัดแย้ง ยังไงถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนให้คำปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆ ทำให้ปัญหาตรงนั้นคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะ ก็เหมือนกับว่าอาจจะมีคนกลางเข้าไปไกล่เกลี่ยอะไรต่างๆนี่แหละ ก็ต้องไปดูนะคะ ทีนี้อีกมุมหนึ่งเนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะ อีกมุมหนึ่งเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเองเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความดีความงาม โชคลาภ การทำกุศลแต่ละคนที่ทำมา ตัวบทกฎหมาย ข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับ กฎหมาย มองว่าไม่ว่าดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในเรือนอะไรก็ตาม ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำความดีช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เขาเยอะเนี่ย คุณจะเกิดสิ่งดีๆในเรื่องของ ตำแหน่ง การเงินคุณเอง ตำแหน่งเรื่องของการเงินเรื่องของปุตตะคุณเองก็ได้ แต่ถ้าที่ผ่านมาเราทำอะไรที่ ผิดกฎระเบียบผิดข้อบังคับต่างๆ รวมถึงบุตรหลานบริวารคุณต่างเอง หรือการเงินที่คุณได้มาเนี่ย เป็นเงินที่เรียกว่าเงินสีเทาเนี่ย อันเนี้ย มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ถ้ามีปัญหาแบบที่บอกอ่ะ คุณก็อย่าเพิ่งตกใจ เราก็ จะมีคนให้คำปรึกษา อย่างเช่น ถ้าเป็นดาวสีเนี่ยน่าคิดว่าเป็นเรื่องของ จะมีพวกทนายความหรือเปล่า อันนี้คือต้องไปดูของ ก็ว่าการดำเนินชีวิตของแต่ละคนนะคะนะ ทีนี้ดูที่ดาวเสาร์กันบ้าง เห็นไหมคะ ดาวเสาร์คุณเนี่ย เขาจะอยู่ที่ตำแหน่งพันธุคุณเนี่ย ตั้งแต่ที่ 1 มกราคมถึง 19 พฤษภาคม 2568 เนี่ย เป็นเรื่องอะไร ซาชะมาอยู่ในเรือนพันธุ พูดถึงว่าเพื่อนฝูงคุณเอง สังคมรอบตัวคุณเอง หรือ การ connection ต่างๆก็ได้ การเดินทางติดต่อสาร รวมถึงสื่อออนไลน์ หรือประชาชนก็ได้นะคะ เพราะว่าสาชาเนี่ยมาถึงประชาชนมหาชนก็ได้ คือมันก็ต้องรู้ว่า อาชีพของแต่ละคนเนี่ยเรื่องอะไร เราจะได้ไปกล่าวถึงตรงนั้นได้นะ ก็มองว่าเขาจะพูดถึง คนในครอบครัวของคุณเนี่ย ด้านดีหรือไม่ดี อยู่ที่ พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนนะ ว่าดาวเสาร์คุณได้ตำแหน่งอะไรเห็นไหมคะเนี่ยมันต้องมีบริบทตรงนี้เข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะว่าที่นาดูนี่คือเป็นแค่ดาวจรเอง หรือจะมีการติดต่อสื่อสาร ถ้าไม่ได้เจอกันไม่ได้มาเยี่ยมที่บ้านเนี่ยอาจจะมีการติดต่อสื่อสาร การใช้สื่อออนไลน์หากันซึ่งกันและกันก็ได้ หรือบางคนเนี่ยจะมีการเดินทางไปกับครอบครัวเพื่อนฝูง ของรอบตัวคุณเอง หรือบางคนจะการติดต่อสื่อสารเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องที่ดินที่ทำงานเกิดขึ้น ถ้าบางคนที่เป็น ร้านค้าต่างๆที่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยก็จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการ แต่ทีเนี้ย มากน้อยไม่เท่ากัน แต่เราก็มีหน้าที่ว่าทำงานบริการให้ดีๆ ทำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาดีๆกับลูกค้าเนี่ยนะคิดว่า อย่างน้อยบางครั้งคุณอาจจะได้ลูกค้าขาจรเป็นลูกค้าประจำก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูว่าแต่ละอาชีพนะ แล้วก็แต่ละธุรกิจของแต่ละคนด้วยนะคะ พอวันที่ 19 พฤษภาคม ดาวเสาร์คุณเนี่ย ย้ายไปอยู่ที่เรือนปุตตะ อันนี้ ไปอยู่ที่ปุตตะละ ทีนี้ เพื่อนฝูงคน คนรอบตัวคุณเอง หรือสังคมรอบตัวคุณเนี่ย อาจจะมีความเมตตาให้กับบุตรหลานบริวาร โปรเจกต์ของคุณเอง หรือสัตว์เลี้ยงคุณเองก็ได้ หรือจะมีการพูดถึง บุตรบริวารคุณ สัตว์เลี้ยงคุณ หรือโปรเจกต์ต่างๆคุณเนี่ย ในทางที่ดี หรือไม่ดี ก็ที่บอกว่า เขาเรียกนะ ดาวเสาร์คุณน่ะอยู่ตำแหน่งอะไรในทางโหราศาสตร์เองนะคะ เนี่ยมันก็เลยบอกว่า มันก็ต้องมีเรื่องพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะบางคนดูว่า เฮ้ย เขาพูดถึงเรื่องเราบางคนน่ะพูดง่ายๆ สมมุติ ลูกคุณเป็นคนน่ารัก เขาก็จะพูดถึงในทางที่ดี ลูกคุณเอง ชมลูกคุณอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ แต่บางกรณีอ่ะ ลูกคุณอ่ะที่ไป เห็นไหม พวก ที่ชอบไปแว้นรถขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วไปแบบ ไปเขาจะสร้างปัญหา ก็จะมีคนพูดถึงในเรื่องที่ด้านไม่ดีได้เหมือนกัน คือให้มองอะไรที่เราต้องดูว่าลูกเราเนี่ย เป็นคนแบบไหน เป็นคนเรียบร้อยไหม เป็นคนขยันเรียนไหม เห็นไหม ถ้าเป็นคนขยันเรียนหนังสือเนี่ย ยังไงอ่ะ เขาก็พูดถึงในทางที่ดีนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ต้องแต่ละคนนะ หรือบางคนเนี่ยจะการเดินทางบ่อยขึ้นก็ได้ บางคนเนี่ยจะได้พบเพื่อนที่อายุน้อยกว่า กรณีแบบนี้ ติดไว้นิดนึงนะ ดูกันให้ดีๆ เช็คประวัติกันให้ดีๆ ว่า คนเนี้ย เป็นยังไง แบบโบราณก็ว่า หัวนอนปลายเท้าอ่ะ เราต้องรู้จักให้ดีๆ เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพอ่ะจะมาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะ ทุกคนก็ต้องดู ไปตามว่าบริบทชีวิตของแต่ละคนว่าเป็นยังไง เราอยู่สังคมแบบไหน อันนี้มันต้องดูแต่ละคนนะ เพราะแต่ละสังคมเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็ดูกันไปนะ แต่ ติดไว้เนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะ พยายามดูกันให้ดีๆค่ะ นะคะ ทีนี้ ให้มาดูที่ดาว มฤตยูกันบ้าง ดาวมฤตยูอ่ะจะอยู่ตำแหน่ง ปัตตนิคุณเนี่ย เป็นระยะเวลาเกือบ 7 ปี ซึ่งตอนนี้ผ่านมาปีนิดๆละ ก็เหลืออีกเกือบ6 ปีนี่เกือบ6 ปีเนี้ย เป็นตัวแปรสำคัญนะ มฤตยูเป็นเรื่องอะไร มฤตยูเป็นเรื่องของการปฏิวัติ การเปลี่ยนแปลง นวัตกรรม เทคโนโลยี สิ่งที่ไม่คาดคิด โรคภัย ภัยธรรมชาติ สิ่งลี้ลับ ศาสตร์ลี้ลับ สิ่งต่างๆที่ กล่าวถึงเนี่ย จะเกิดขึ้นในด้านดีหรือไม่ดีเนี่ย ขึ้นอยู่การใช้วิถีชีวิตของแต่ละคน การกระทำ การทำบุญกุศลแต่ละคน มากน้อยเพียงใด ที่บอกเป็นตัวแปร ยกตัวอย่างนะ เช่น ดาวมฤตยูเนี่ย ถ้าเปรียบเหมือนระเบิดลูกหนึ่ง ระเบิดเนี่ย ถ้าตกตรงไหนแล้วเนี่ย ถ้าไม่ทำงาน ปัญหาตรงนั้นจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าระเบิดลูกนี้มันทำงานขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีปัญหาว่า เจ็บมาก เจ็บน้อย ไม่เจ็บเลย แต่ที่นี่คือตำแหน่งปัตตานีคุณเนี่ย คุณก็ดูว่าเรื่องของคู่ครองคุณเอง เรื่องหุ้นส่วนคุณเอง ในเรื่องการติดต่อสารงานต่างๆ แต่ละคนเนี่ย เป็นยังไง มีปัญหามากน้อย ไม่เท่ากันนะ อันนี้บอก แต่มีสิ่งบางสิ่งที่ มีบางสิ่งอ่ะ ที่สามารถจะช่วยให้ ตรงนั้นน่ะ ดีขึ้นได้คืออะไร การทำบุญกุศลนี่แหละ สามารถที่จะเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้ นักตรงนี้ก็ยังเป็นหลักอยู่ ยังให้ยึดถึงในเรื่องของการทำบุญนั่นแหละ คุณก็ต้องลองสังเกตอย่างเช่นบางคนน่ะ คนที่เป็นสายบุญน่ะ แล้วเขาเป็นชอบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้มาตลอดเนี่ย เวลาเขาเกิดปัญหาตรงเนี้ย หรือเกิดปัญหาตรงเรื่องของหุ้นส่วนเองหรือคู่ครองกันเองเนี่ย ปัญหาตรงนั้นของเขาส่วนใหญ่ อาจจะติดขัดนิดนึง แล้วก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีได้ นะถึงบอกว่าบุญกุศลเนี่ย มันอยู่รอบตัวเราอะพยายามสะสมไว้เถอะค่ะยังไงอะต้องเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเองนั่นแหละแต่ก็จะมีบางคนคือว่าจะพูดว่าทำดีไม่เคยเห็นได้ดีเลย ลองดูดีๆค่ะลองสังเกตดีๆว่าการทำดีของแต่ละคนเนี่ย ช่วยนะคะแต่จะช่วยเหลือในเรื่องแบบไหนล่ะ บางคนถ้าช่วยเหลือเรื่องการงานบางทีจู่ๆคุณก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ ยื่นมือเข้ามาช่วยก็ได้ หรือถ้าเป็นเรื่องของการเงิน คุณอาจจะมีใคร มาช่วยเหลือเรื่องการเงินคุณเองหรือคุณได้จากการเสี่ยงโชคก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพบางทีคุณเจอ ได้หมอรักษาดีๆเกิดขึ้นก็ได้ เนี่ยทุกอย่างอะ ยังไงอะ บุญกุศลยังสำคัญนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับ ทุกคนเลย ไม่ใช่เฉพาะเราชาวราศีพิจิกอย่างเดียวทุกคนนั่นแหละค่ะ และทุกอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่า อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะ อันนี้ก็ต้องไปดู ชีวิตจริงของแต่ละคนแล้วค่ะว่าการดำเนินชีวิตของแต่ละคนน่ะเป็นแบบไหนด้วย นะคะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปภาพรวมก็มีแค่นี้ก็เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ